นี้มาตามกันต่อนะคะสำหรับประเด็นนางเอกดังจ่อฟ้องพวกนักเลงคีย์บอร์ดนะคะที่เข้ามาโพสต์ด่าแบบหยาบคายซึ่งมีการเปิดเผยผ่านเพจของทนายนิด้านะคะซึ่งก็เป็นทนายความของนางเอกสาวรายนี้ด้วยบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะตอนแรกเนี่ยคนพุ่งเป้าไปที่แต้ว ณฐพรเพราะกำลังมีดราม่าโดนถล่มเละหลังจากที่เปิดตัวหวานใจคนใหม่อย่างไฮโซนายไปแต่บันเทิงไทยรัฐเช็คจากผู้จัดการส่วนตัวของแต้วแล้วนะคะยืนยันว่าไม่ใช่ประจวบเหมาะกับพี่หนุ่มกรรชัยเองก็ยืนยันอีกเสียงว่าเคสนี้เนี่ยไม่ใช่แต้วเช่นกันทีนี้ชาวเน็ตค่ะก็เริ่มพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายใหม่ทันทีเลย
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ไกลไม่ไกลเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งเฟอร์บี้ด้วยนั่นก็คือนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ที่ตั้งแต่คบหาดูใจกับไฮโซสงกรานต์ก็เจอชาวเน็ตตามจิกตามแซะตามโพสต์ด่าหยาบคายไม่เลิกเรียกว่าโดนกันข้ามปีเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมนะและที่ตอกย้ำว่าอาจจะเป็นแมทมากขึ้นไปอีกก็ตรงนี้เลยค่ะเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บได้มีการแชร์โพสต์ของทนายนิด้าเรื่องคดีดาราฟ้องหมิ่นประมาทซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าไม่แต้วก็แมทน่ะสองคนนี้ปรากฏว่าในคอมเมนต์นี่เองค่ะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะบอกว่าคงเป็นแต้วเพราะถ้าเป็นแมทคงฟ้องไปนานแล้ว
อืม
แล้วปรากฏว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งชื่อว่าแมท ภีรนีย์เข้ามาตอบกลับชาวเน็ตด้วยข้อความบอกว่าที่นานเพราะติดหลายอย่างค่ะตอนนี้ไม่ติดอะไรไม่มีงานของผู้ใหญ่ที่เคารพรักท่านไหนต้องให้เป็นกังวลแล้วโอ้โหพอชาวเน็ตเห็น Facebook นี้บางคนก็เข้ามาทักนะคะบอกว่าจำได้นี่ว่า Facebook นี้เนี่ยเป็น Facebook ส่วนตัวของแมทแล้วก็มีหลายคอมเมนต์เชียร์ให้เธอฟ้องเลยเพราะบางคำพูดเนี่ยมันเกินไปจริงๆ
ค่ะ
บางคนบอกว่าแมทต้องใจแข็งนะห้ามรับกระเช้าแล้วก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้อีกด้วยนะคะแต่เราก็ยังฟันธงไม่ได้นะคุณผู้ชมว่า
อืม
Facebook นี้เนี่ยจะเป็นของแมทจริงๆหรือเปล่ารอติดตามกันต่อไปนะคะว่าสรุปว่านางเอกดังคนไหนจะจ่อฟ้องนักเลงคีย์บอร์ดกันแน่ Facebook เนี่ยล่าสุดอัปเดตมาละ
อืม
น่าจะเป็นของจริงเพราะมีการเข้ามาตอบคอมเมนต์ตามที่เพจที่แชร์เรื่องของแมทแล้วเตรียมจะฟ้อง
ค่ะ
แถมยังบอกให้ชาวเน็ตบางรายที่คอมเมนต์ด่าให้เตรียมตัวเอาไว้ด้วยนะคะในโซเชียลก็เริ่มช่วยกันแคปคนด่าส่งมาฟ้องแมทกันใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
บางคอมเมนต์เนี่ยก็แท็กหาทนายนิด้าด้วยก็ร่วมด้วยช่วยกันไปบางคนนะคะก็
อืม
inbox มาบอกว่าขอโทษซึ่งให้เหตุผลว่าเป็นโรคซึมเศร้าคือ
นี่ไงตอนส่งมาขอโทษก็ร่ายยาวเรื่องราวชีวิตน่าสงสารอย่างงู้นอย่างนี้แต่ตอนคุณด่าเขาคุณก็ไม่คิดว่าเขาเองก็รู้สึกยังไงเขาก็เสียใจกับ่คำพูดของคุณเหมือนกันเออ
ใช ถูกต้องคือบางคำพูดเนี่ยบางคอมเมนต์ที่เขาไปโพสต์ไปต่อว่าเขาในพื้นที่ส่วนตัวมันค่อนข้างจะรุนแรงเกินที่คนคนหนึงจะรับไหวคุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าถึงแม้เขาจะเป็นดารา
ค่ะ
แต่นั่นน่ะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลการกระทำของคุณมันเป็นการกระทำที่หมิ่นประมาทแล้วก็ผิดกฎหมายนะ
ใช่แต่คือก็ถามว่าด่าเขาก็ด่าเอาเกินเรื่องจริงๆคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามข่าวแมทมาเนี่ยตั้งแต่มีเรื่องราวว่าคบหาดูใจกับคุณสงกรานต์เนี่ยสารพัดจะอี
จริง ด่าทุกอย่าง
ที่คุณคิดมาด่าเขาได้อะแล้วถ้าเกิดว่าแมทฟ้องจริงๆบอกเลยว่าแมทไม่ต้องรับงานอีกยาวๆเลยค่ะเพราะว่าฟ้องคนละล้าน
คือ ก็ได้เท่าไหร่แล้วล่ะแล้วที่สำคัญคือผ่านมาเนี่ยเขาโดนมาตลอดมูลค่าความเสียหายที่เขาต้องเสียงานไปเนี่ยมันเท่าไหร่ถูกไหม
รวยเละ ค่ะ เอาเป็นว่าใครนะคะที่คิดจะคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ดาราไม่ใช่แค่แมทนะคนอื่นๆก็ตามเนี่ยตั้งสตินิดนึง
นิดนึงนะใจเย็นๆ
สมัยนี้มันฟ้องได้จริงๆนะแล้วก็สามารถจัดการคุณได้จริงๆด้วยนะคะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ